ก็กลับสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับผมวันนี้เรามาอยู่กันในเกม Roblox อีกแล้วนะใน map ฟอร์สกล้วยนั่นเอง และผมมีเวลาไอ้เหี้ยเสียงเหี้ยอะไรวะ และผมมีเวลาเปิดคลิปไม่ค่อยมากเท่าไหร่เพราะว่าตอนนี้รอบมันจะเริ่มแล้วเอาเป็นว่า หลังจากที่ เอาเฮ้ยรอบแรกกูไม่ได้เป็นเลยโอเคทุกคน ผมขอไปเล่นแป๊บนะ คือง่ายๆหลังจากที่ผมไม่ได้เล่นเกมนี้มาประมาณสักหนึ่งชั่วโมงครึ่งได้แล้ว นั่นทำแล้วผมก็ไปแบบฟาร์มเวลมานิดนึงนั่นทำให้ผมรู้ว่า ผมไม่เหมาะกับการเล่นเจสัน และถึงผมจะไม่เหมาะสำหรับการเล่นเจสันแต่ยังไงผมก็ยังจะเล่นเพราะผมโง่ ก็แล้วแต่ก็แล้วแต่กูเลยไม่ใช่เรื่องของมึงเรื่องของกูเว้ย แบบไอ้พวกนี้มันเกิดที่ไหนกันบ้างล่ะเนี่ย กูเห็นเครื่องละกูเห็น เตอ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  มึงโดนกูเซ็ตหยอกสู่ต่อสองหอใส่ไข่แน่ มึงมาหนีมึงอย่าหนีกูจะเออ อืเปิดตัวด้วย skin retro เลยนะเนี่ยผมโคตรเก่ง แต่ถึง skin จะดียังไงผมก็ยังกระจอกเหมือนเดิม มึงมาหนีมึงมาหนีมึงมาให้กูเดี๋ยวนี้อีมัมมาเมียแมน มึงรู้ไหมพิซซ่าที่มึงทำแม่งโคตรห่วยแตกอะ กูกินพิซซ่ามึงไปแล้วหนึ่งรอบกูอ้วกแทบแตกไอ้เหี้ย มึงมานี่ไอ้เหี้ยกูจะเฉือนเนื้อมึงมึงอะเหยื่อรายแรก มึง stamina หมดได้แล้วไอ้เหี้ย กูยังไม่ได้ทำอะไรคนอื่นเลยแล้วมึงจะแบบ หาเรื่องเหี้ยอะไร ใครมันเอาพิซซ่าไปกินว่ามึงไม่ใช่เหยื่อมึงอย่าหนีขอร้อง ไออีเลียสเนี่ย เอไลออดเฮียนี่เป็นเหยื่อกู แล้วทำไมกูกินเวลาไปเยอะจังวะ ชาร์จ ผมชาร์จ stamina มาเต็มแล้วแล้วผมยังทำอะไรใครไม่ได้เลยเนี่ยนะ ทำไมผมรู้สึกว่าผมเล่นกระจอกขึ้นหรือเปล่าเนี่ย จากตอนแรกก็กระจอกแล้วนะ โอ้โห คนอื่นโดนลูกหลงไปเลย คนอื่นโดนลูกหลงไปเลยไอ้เหี้ยคนอื่นโดนลูกหลง ยอมรับก็ได้วะเหี้ย กูไม่สนเหี้ยอะไรแล้ว ขอชาร์จก่อน คนอื่นไม่ต้องกลัวไป ผมจะจัดการอีเลียสนี่เอง คนอื่นไม่ต้องกลัวครับ คนอื่นไม่ต้องกลัว ผม ผมเลงแค่ไอ ผมเลงแค่ไอเหี้ยนี่ มันจะทำให้ติด poison มึงไม่เกี่ยว มึงไปไกลมึงไม่เกี่ยวไอ้เหี้ยใครยิงมา มึงไม่เกี่ยว เย่กูฆ่าได้แล้ว ต่อไปตามึงไอ้เหี้ย เพลงแม่งบันเทิงชิบหายไอ้สัส เอ้ย กูเห็นนะไอ้เหี้ย กูเห็น กูเห็นนะไอ้สัตว์ เอ้ย กูฆ่าได้สองคนแล้วว่ะยังเจ๋งเลยไอ้เหี้ย กูเก่งชิบหาย โคตรเก่งอะผมอะฆ่าได้สองคนแล้วเนี่ย ทำไมผมเก่งจังวะ ฆ่าได้สองคนละ มึง มึงนะมึงทำเหี้ยอะไรลงไปเนี่ย สงสัยฝีมือจะดีขึ้นแล้ว แต่ก็ยังฆ่าได้แค่สองคนอยู่ดี อืม เก่งขึ้นเยอะเลยนะผมเนี่ย อืม เก่งขึ้นเยอะเลย combo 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 ตีตูด อืม ตายหาไปแล้วอีกหนึ่งตัว แต่ยังไงผมก็ยังไม่สามารถชนะได้อยู่ดีแหละ เพราะว่าผมฆ่าผู้รอดชีวิตไปได้แค่สามคนเอง ช่วยไม่ได้ ผมยังไม่ได้เอาจริง ผมยังไม่ได้เอาจริง <laughs> ผมยังไม่ได้เอาจริง <laughs> ผมไม่ได้เบียว แต่ผมยังไม่ได้เอาจริง ผมไม่เลือกไอ้ทูไทม์เพราะว่ามันตายได้สองรอบ แต่ผมเลือกไอ้บ้านี่ ไล่คนต่อครับ ไล่คนต่อ ใครเป็นญาติพ่อแม่พี่น้องอะไรกูไม่สนครับ กูจะไล่ มึงบ้านี่กูจะเฉือนเนื้อมึง เออเฮียกูว่าไม่น่าทันละ แต่ยังไงกูก็ยังฆ่าคนได้อยู่ดี เห็นไหม เวลาที่กูเสียไป กูโคตรเทพ วายวายวายไม่มีใครสามารถต่อกรกับกูได้ ส่วนไอ้พวกที่มันรอดไปได้เพราะว่ามันฟุกยังไงล่ะ <laughs> ผมพูดจริงร้อยเปอร์เซ็นต์ผมไม่ได้โม้ ผมพูดจริง ผมไม่เคยแพ้ ที่คุณเห็นพวกนั้นมันก็แค่ฟุกเฉยๆแหละ เชื่อผม เชื่อผม พวกนั้นมันก็แค่ฟุก มันรอดไปได้เพราะมันฟุก แล้วดูสิ ผมได้เงินมาแล้ว แล้วเปิดตัวเด็กเจ๊งครับผม เปิดตัวเด็กเจ๊ง แป๊บหาซื้อ skin ใหม่ก่อน เปิดตัวเด็กเจ๊งครับผม เปิดตัวเด็กเจ๊ง ยินดีต้อนรับนะครับ ชมรมเด็กเจ๋ง ผมไม่เจ๊งแต่ผมเจ๋งครับ โอ้โห เจสันอีกแล้ว ผมว่ามันน่าจะเหมือนคลิปก่อนแน่เลย มีแต่คนเล่นเจสัน คลิปก่อนผมว่าน่าจะเหมือน ผมว่าน่าจะเหมือนคลิปก่อนชัวร์ที่มีแต่คนเล่นเจสันเต็มเซิร์ฟเวอร์ไปหมดเลยอะ ที่แบบในเซิร์ฟชุมชนแม่งมีแต่คนเล่นเจสันหน้าหมา แล้วกูก็เล่นเจสันเหมือนกัน กูไม่รู้ดิ กูกูด่าตัวละครที่กูชอบเล่นทำไมวะเนี่ย ซึ่งผมชอบเล่นเจสันจริงๆไม่ได้โม้ กูไม่แคร์เว้ย กูไม่ช่วยเชดเลสกี้ คุณเห็นสัญลักษณ์อะไรแวบๆมาเมื่อกี้ เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะมึงอย่า มึงอย่าไอสัตว์ มึงอย่า เจอคนโดนลูกหลงแล้วหนึ่งไอ้เหี้ย ตายห่าเฉย ตายห่า เมื่อกี้มัน เมื่อกี้ผมแค่อ่อนให้มันเฉยๆแหละ ผมแค่อ่อน ผมแค่อ่อนข้อให้มันเฉยๆร้อยเปอร์เซ็นต์ ไม่ได้อวดดีนอน ไม่ได้อวดดี ผมไม่ได้อวดดีครับ ผมไม่ได้อวดดี เล่น emote กัน เล่น emote กันครับ เล่น emote กัน เล่น emote กัน ใครไม่เล่นเดี๋ยวผมตบหน้าแหก emote เนี่ยแหละ เสียงไม่ดัง แต่ต้อง emote ไอ้เหี้ย กูว่าเพลงคุณๆนะ ใช่หรือเปล่าวะน่ะ ผมว่าเพลงนี้มันน่าจะใช่ที่ทุกคนคิดชัวร์ อีเย็บแสน คลาสสิกชิบหาย แบบนะ คลาสสิกชิบหายเลยเออ อยากเหยียบหัวคนว่ะ ใครอยากเล่นกับผมได้ก็ ใครอยากจะเล่นเกมบ้านนี่กับผมแล้วก็นะ ใครอยากจะเล่นเกมกับผม ผมขอบอกเอาไว้ก่อนเลยนะว่า เกมส่วนมากที่ผมจะมาเล่น คือไอ้เกมหานี่เพราะผมชอบฟาร์มเกมนี้ แต่ส่วนใหญ่ผมมักจะเล่นแบบรหัสในโทรศัพท์ ส่วนรหัสในคอมทุกคนยังไม่รู้ เพราะฉะนั้นหุบปากไป ผมยังไม่เคยเล่นรหัสในคอม ช่างแม่ม มันก็ไม่ใช่คอมหรอก แต่มันคือโน้ตบุ๊ก เอ๊ะใครรู้ว่า emote นี้มันคือแบบ มันได้รับแรงบันดาลใจมาจากอะไร คุณช่วยบอกมาหน่อย emote บ้าเนี่ย แบบเสียงดังไหมเนี่ย ฮัลโหล ฮัลโหล test เสียง again test เสียง มันบอกว่ามันเกลียด Blue Guy อย่างนั้นเหรอ พิมพ์ไปเลย not me ไม่ใช่ฉัน <laughs> Not me not me อืม blue guy not me but it is blue dude อืมผมไม่ได้เล่น retro ผมไม่ได้เล่น Jason retro Blue guy is not me <laughs> is me บ้าอะไรล่ะ It's not mamma mia It's not me และกูก็ยังชิวกายเต้นท่านารุโตะไม่ใช่ละ ไม่ใช่ละกูไม่น่าใช่ ทุกคน ใครที่เล่นเกมนี้คุณจะคุ้นเคยกับการแกล้งอะไรแบบนี้ คุณรู้ไหมคืออะไร <laughs> ใช่ มันคือการตอกสด ใคร ทุกคนที่เล่นทุกคนที่เล่นเกมนี้ ทุกคนจะต้องรู้จักการโดนตอกสดแน่นอน ใครๆก็ต้องแบบ เคยเจอตอนเล่นแบบบ้าเนี่ย ถ้าคุณอยากโดนตอกสด เข้ามาเล่นตามผมได้ แต่ผมจะไม่แจกรหัส โอเค แจกละ อืม คุณดูแบบ คุณดูตรงมุมซ้ายล่างสิ คุณเห็นอะไรไหม ใช่ นั่นมันรหัสของผม เห็นหรือยัง โอเค ใช่ คุณเห็น แต่คุณเห็นแค่ตัวอักษร คุณไม่เห็นหน้าผมหรอก <laughs> แต่ถ้าคุณเจอที่มันมีเลขสองด้วย อันนั้นไม่ใช่ผม อันนั้นมันรหัสเก่าผมอะส่วนอันนี้คลาสสิก เข้าใจ เข้าใจ you know โอเค you know โอเค อันนี้คลาสสิกนะ นะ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 เชียกูพูดไปว่าซ้ายล่างกูมีหวังกูลืมตัดต่อแน่เลย งั้นกูเอามาใส่แบบ เอามาใส่ตอนอยู่ตรงนี้แทนได้ไหมเนี่ย ตอนนี้ทันไหมเนี่ย เอามาใส่ตอนอยู่ตรงตตตตไอ้เหี้ยพูด กูพูดติดขัดว่า yes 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 โอเคครับทุกคนวันนี้เรามาอยู่ในแป๊บขอ test เสียงอีกรอบ <coughs> test เสียง test เสียง โอเค test เสียงเสร็จแล้ว นี่แหละเอกลักษณ์ ที่ไม่ใช่เอกลักษณ์ อันนี้ตัวเหี้ยอะไรวะ ตัวเหี้ยอะไร เออ กูอ่านไม่ทัน และคนในเซิร์ฟนี้แม่งเล่นกันเป็นแต่เจสันหรือไงวะ ก็แล้วแต่คน ใครจะเล่นเจสันไม่ผิด แต่ส่วนใหญ่พวกที่เล่นฆ่าคนไม่ค่อยได้ อย่างที่บอกไป อันนี้ผมไม่ตายแน่นอน เพราะว่าไอ้พวก เพราะว่าผมยังไม่ได้เอาจริง ไอ้พวกนั้นมันแบบ ผมไม่ตายแน่นอน เพราะผมจะอยู่เป็นคนสุดท้ายได้ ไอ้เหี้ยตายห่า กระจอกว่ะมึงนี่ แค่ต้องลูบ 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 ลูบให้มัน ลูบ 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 ผมไม่เคยโดน damage จากเจสัน ต้องทำให้มันโดนลูบให้ได้ ต้องทำให้มันโดนลูบ โดนลูบไปดิไอ้เหี้ย hitbox ประหลาด ได้เซไม่ hitbox a problem ไม่ใช่ฮังเกอร์เออเออ ผมยังไม่ได้เอาจริง ผมยังไม่ได้เอาจริงเชื่อผม แต่ว่าคลิปเนี่ยจะสั้นหน่อยนะ ผมยังไม่ได้เอาจริง เชื่อผมผมยังไม่ได้เอาจริง กูเปลี่ยนเซิร์ฟดีกว่านะ มีแต่คนเล่นเจสันกูเปลี่ยนเซิร์ฟแล้วนะ บ๊ายบายบ๊ายบายเอ้ย หรือจบคลิปดีวะ จบคลิป จบจบจจจจจอจาน จอบอเอ้ยอย่ามันจะเหมือนจะอย่ามันจะเหมือนซันเฟดโอเวอร์เลดกนว่าละเลิดแม่มึงสิโหลดไอเออโอเคโอเค โอคารุน ไอ้ไก่ย่างห้าดาวโอคารุนใส่ลูกป๋องแปงมะละกอกล้วยจมอันทะใหญ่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  อันทะสองลูกใส่ไข่ ตอกไข่ใส่กระทะแล้วก็ตอกสดๆไข่อะมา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  ไอ้เหี้ยใครก็ได้ช่วยด้วย กูจะบ้าตายเออเฮือกเออเฮือกเออเฮือก ผมจะบ้าตาย ใครก็ได้คอมเมนต์ให้กำลังใจผมหน่อย คราวหน้าผมจะได้ชนะกับเขาสักที เข้าใจ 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 และสำหรับใครที่ ยัง ยังไม่ได้กดไลค์คลิปนี้นะ คุณลองกดไลค์ดู คุณจะ คุณจะรู้ว่าเมื่อคุณกดปุ่มไลค์มันจะเป็นสีฟ้านะครับทุกคน แต่ตอนนี้ไม่แล้ว เข้าใจ เฮ้ย ไอ้นี่ เสาดุนนี่หว่าเสาดุน ไม่อย่าอย่ากูโดนแบนอีก อย่ากูโดนแบนอีก โอเค ปิดคลิปแล้วนะ บ๊ายบายบ๊ายบายบ๊ายบายครับบ๊ายบาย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  บออายอบออายอย่อมาจาก บออายอบายครับ ลาก่อย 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 โอเคบ๊ายบายบ๊ายบาย ประกาศกิจครั้งที่ยี่สิบห้า อืม ขอ test เสียงก่อนไป <coughs> test เสียง test เสียง ฮัลโหล ฮัลโหล test เสียง bye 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 โจโจโจเกยังให้ดาวเบลอเบลอโอเค โอเค bye bye ครับ bye bye บออายอ bye bye นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่ามึงต้องด่าตัวเองก่อนมึงถึงจะทำได้จบ